TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ การตั้งค่า dual rate กับค่า exponential นะครับ วิธีการก็กดที่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ทีหนึ่งเพื่อเป็นเลือกเมนู ปล่อยนะครับ จะมีคำว่า main ขึ้นมาแล้วนะครับ หมุนลงมาข้างล่าง ไปตรงคำว่า adjust list นะครับ แล้วกด enter นะครับ แล้วหมุนไปทางขวาต่อ มันจะมีคำว่า DR อยู่ DR EXPO นะครับ DR and EXPO ก็กดลงไปทีหนึ่ง พอกดลงไปเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีค่าให้เราเลือกได้ก็มีค่า aileron นะครับ ตอนนี้ก็เป็น 100% อยู่ แล้วก็จะเป็น INH ก็คือยังไม่ใช้งาน <coughs> นะครับ แล้วก็มี elevator INH rudder นะครับ INH เหมือนกัน สมมุติว่าเราต้องการตั้งค่า aileron นะครับ ตรงนี้ให้เป็น 100% แต่ว่าเราต้องการให้มันหน่วงสักติดลบนะครับ ก็กดตรงนี้ลงไปนะครับ พอเรากดลงไปเนี่ย เราก็สามารถเอาโทษ กดลงไปปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถหมุนไปทางขวา จะเป็นบวกนะครับ บวกตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 100 ก็จะไปสุดที่ 100 หรือต้องการให้มันช้าลงนะครับ ก็หมุนไปทางซ้าย ตอนนี้กลับไปที่ลบ มันก็จะไปลบนะครับ ลบ 20 ลบ 40 6 7 8 9 ลบ 100 เราก็สามารถตั้งได้ตั้งแต่ลบ 100 จนถึงบวก 100% นะครับ เราก็เลือกก็ได้ สมมติลบ 50 aileron ลบ 50 แล้วก็เราได้แล้วเรากดลงไปทีหนึ่งเป็นการ enter นะครับ ถ้าเราต้องการให้ค่าตัว dual rate นะครับ enter dual rate เนี่ยก็สามารถลดลงไปได้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ในระหว่าง 0 ถึง 100 0 นี่ 0 จนถึง 100 เราพอใจที่เท่าไหร่นะครับ กรณีนี้ตั้ง 100 แล้วก็ enter ลงไป แค่นี้นะครับ วิธีการตั้ง พอตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็หมุนมาตรงคำว่าเมนู list กด enter ไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนไปทางซ้ายขึ้นไปตรงคำว่า main enter ไปทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองง่ายๆ สวัสดีครับ